มาดูรถผ่อนถูกอีกคันหนึ่งนะครับนี่ เป็น Mirage GLS นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Mirage เครื่องยนต์ 1,200 เกียร์ออโต้ปี 2012 นะคันนี้เป็นกุญแจระบบ push start นะครับเป็น smart keyless นะกุญแจครบ2ดอกนะครับคันนี้มีอะไรบ้าง นี่ สีเป็นสีเดิมโรงงานนะครับเป็นสีฟ้านะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับรอบคันนะคันนี้ มีชิ้นหน้าชิ้นข้างแล้วก็ชิ้นท้ายรถนะครับคันนี้นะมีไฟตัดหมอก มีไฟตัดหมอกให้นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะมีเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับเป็นล้อแม็กซิ่งขอบ15นะครับยางเป็น195 50 R15 นะครับเป็นยางปี 2021 นะ กระจกเป็นพับปรับไฟฟ้า ห้องเครื่องนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมมาก ห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดนะน็อตอยู่เดิมเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยขันออกนะแล้วก็แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์มอกห้องเครื่องคานแบบ เดิมมาก คานข้างคานหน้านะครับคือน็อตไม่เคยถอดนะแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่ ห้องเครื่องใสๆแบบนี้ สามารถเช็คประวัติได้นะคันนี้นะ แต่ร้านเราเช็คประวัติได้ทุกคันแหละนะ มาด้านข้างนะครับสเกิร์ตแต่งนะครับด้านสเกิร์ตด้านข้างนะรอบคันเลย มีกันศาสตร์ให้ของเรียวอาร์ตนะนี่ มือเปิดเป็น Kevlar สวยๆแนวๆนี่เดี๋ยวให้ดูข้างในนี่ครับตากล้อง ในรถนะครับเป็นโทนสีดำ เบาะเป็นเบาะผ้าเป็นลายแบบสปอร์ตนะครับ สวยงามเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้า ถ้าออกรถไปนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งเจอกัน เวลาสตาร์ทรถกดสตาร์ทอย่างนี้เลย ไม่ได้นะถึงแม้กุญแจจะอยู่ในรถกดสตาร์ทไม่ได้นะ เขาจะมีที่ของเขาที่รับนี่ต้องเอากุญแจลอกลูกนี้นะครับ เสียบไว้ในนี้ถึงจะสตาร์ทติดระบบไฟถึงเปิดติด นี่ เป็นไง คันนี้นะเลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์อยู่แค่ 60,000 โล ปี 2012 แต่เลขไมล์แค่ 60,000 โล เลขไมล์น้อยมากคันนี้ ไปดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับคันนี้นะครับจะมีเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็สเกิร์ตท้ายนะครับเป็นท่อคู่นะครับ สวยๆนะครับมือเปิดข้างหลังนะครับเป็น Kevlar นะครับปุ่มกดล็อกรถปลดล็อกรถนะครับด้านหลังนะครับ เปิดขึ้นมา นี่ เขาเรียกว่าค้ำเค ออกสไตล์วัยรุ่นซิ่งๆนะครับแผ่นวางของนะครับสามารถออกได้นะครับถ้าไม่ใช้นะ คันนี้นะครับพับเบาะได้ครับ60-40นะครับ หรือพับด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็พับได้เหมือนกันนะ สามารถใส่ของได้ฝั่งหนึ่งแล้วก็คนนั่งฝั่งหนึ่งได้นะครับคันนี้นะครับผ่อนเดือนละ 4,500 บาทนะครับปี 2012 นะครับออกรถใช้เงิน 999 บาทฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับนอกสถานที่นะครับฟรีนะครับ เซ็นฟรี ส่งรถให้ฟรี ของแถมเราจัดให้จัดเต็มนะครับขัดเคลือบสีนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับฟรีขัดเคลือบสีคือฟรีหมดแล้วนะ อยากได้คันนี้ทำไงครับ ติดต่อมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์มาครับ มีช่องทางการติดต่อให้แล้วนะครับสามารถแอดมาคุยกันได้นะไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ